หัวข้อที่จะพูดนะคะก็คือการจัดการรูปภาพค่ะ แบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่หลักๆนะคะก็คืออย่างแรกการจัดหมวดหมู่และตั้งชื่อไฟล์ให้เป็นระบบ ก็คือการกำหนดโครงสร้างและกฎเกณฑ์ในการจัดเก็บไฟล์เพื่อให้ค้นหาและใช้งานได้ง่ายค่ะ ลดความซ้ำซ้อนและช่วยให้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้สะดวกขึ้นค่ะ ปัญหาที่เกิดจากการไม่จัดหมวดหมู่นะคะก็จะมีแบบว่ารูปภาพกระจัดกระจายหายาก เสียเวลาค้นหารูปที่ต้องการ อาจเผลอลบรูปสำคัญโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ใช้พื้นที่เก็บข้อมูลโดยไม่จำเป็นค่ะ วิธีสร้างโฟลเดอร์ให้เป็นระบบนะคะก็คือใช้โครงสร้างโฟลเดอร์ตามปีเดือนแล้วก็หมวดหมู่ค่ะ ตัวอย่างเช่น สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์สาม underscore งานแต่ง แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง underscore พิธีเช้าค่ะ หรือใช้โครงสร้างตามโครงการหรือเหตุการณ์ค่ะ ตัวอย่างเช่น project underscore ถ่ายภาพสินค้า ชื่อไฟล์เป็น set set หนึ่ง underscore แสงธรรมชาติ ใช้เครื่องมือช่วยจัดโฟลเดอร์เช่น Adobe หรือว่า Photo ค่ะ โดยหลักการสำคัญก็คือ หนึ่งกำหนดโครงสร้างโฟลเดอร์ค่ะ แบ่งโฟลเดอร์ตามประเภทงาน เช่น งานบัญชี โครงการ A ลูกค้า B ใช้ปีหรือเดือนกำกับ เช่น สองพันยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง underscore มกราคมค่ะ ใช้ลำดับตัวเลขเมื่อต้องการให้เรียงลำดับ เช่น ศูนย์หนึ่ง underscore เอกสารสำคัญค่ะ สอง ตั้งชื่อไฟล์ให้สื่อความหมายก็คือ ควรบอกว่าเป็นไฟล์อะไร เช่น รายงานการเงิน underscore ไตรมาสแรก แล้วก็เป็นนามสกุลไฟล์ค่ะ ใช้วันที่แบบในตัวอย่างนะคะ ก็คือ เช่น ใส่ปี แล้วก็เดือน แล้วก็วันที่นะคะ แล้วก็เขียนไปว่าชื่อของไฟล์ชื่ออะไร เช่น ประชุมทีม แล้วก็นามสกุลไฟล์ค่ะ ใช้คีย์เวิร์ดสำคัญ เช่น ใบเสนอราคา underscore ลูกค้า xyz หลีกเลี่ยงการใช้ชื่อทั่วไปค่ะ เช่น เอกสาร หนึ่ง วิธีการสำรองและ sync รูปภาพอัตโนมัตินะคะ ก็คือ หนึ่ง ใช้บริการ Cloud Storage Google Photo iCloud OneDrive หรือ Dropbox ค่ะ วิธีการคือติดตั้งแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ เปิดใช้งานการสำรองข้อมูลอัตโนมัติในการตั้งค่าของแอป เลือกโฟลเดอร์โฟลเดอร์รูปภาพที่ต้องการสำรองและ sync ข้อดีของอันนี้นะคะก็คือเข้าถึงรูปภาพได้จากทุกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ป้องกันการสูญหายของข้อมูล แม้อุปกรณ์เสียหายหรือสูญหาย แชร์รูปภาพได้ง่ายกับผู้อื่นผ่านลิงก์หรือการเชิญค่ะ สอง ใช้ external เอช ดี ดี หรือ เอส เอส ดี ค่ะ หรือ ยู เอส บี flash drive วิธีการก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอกกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนของคุณค่ะ คัดลอกและวางไฟล์รูปภาพจากอุปกรณ์หลักไปยังอุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอก ข้อดีของอันนี้เนี่ยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน หลังจากซื้ออุปกรณ์แล้ว ควบคุมความปลอดภัยของข้อมูลได้เองเนื่องจากข้อมูลถูกเก็บไว้ในอุปกรณ์ค่ะ เหมาะสำหรับการสำรองข้อมูลขนาดใหญ่โดยไม่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตค่ะ ซอฟต์แวร์สำรองข้อมูลอัตโนมัตินะคะก็คือมีวิธีการดังนี้ค่ะ ดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์สำรองข้อมูลบนคอมพิวเตอร์พิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนค่ะกำหนดโฟลเดอร์รูปภาพที่ต้องการสำรองและ sync ตั้งค่าการ sync อัตโนมัติเพื่อให้ซอฟต์แวร์ทำงานตามที่กำหนดค่ะ ข้อดีของอันนี้เนี่ยก็คือควบคุมการสำรองข้อมูลได้ละเอียดความต้องตามความต้องการของคุณค่ะ sync ข้อมูลข้ามอุปกรณ์โดยไม่ต้องพึ่งพาบริการคลาวด์สาธารณะ ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวเนื่องจากไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือนค่ะ ลดขนาดไฟล์ไม่ให้เสียคุณภาพนะคะก็คือกระบวนการทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลง โดยที่ยังคงข้อมูลสำคัญไว้ หรือมีผลกระทบต่อคุณภาพน้อยที่สุด การลดขนาดไฟล์ช่วยให้ไฟล์ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บน้อยลง ส่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้น และเปิดใช้งานได้สะดวกขึ้นค่ะ วิธีการลดขนาดไฟล์ อย่างแรกก็คือไฟล์รูปภาพนะคะ พวก JPEG พี เอ็น จี ใช้การบีบอัดแบบ lossless เช่นโปรแกรม Think พี เอ็น จี ค่ะ เปลี่ยนเป็นรูปแบบไฟล์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่น แปลงจาก JPEG เป็น WebP ค่ะ ลด Metadata ที่ไม่จำเป็นออกจากไฟล์ เช่น ข้อมูล สอง ไฟล์เอกสารพวก พี ดี เอฟ Word Excel ใช้ตัวบีบอัด พี ดี เอฟ
วันนี้ผมจะมาสอนบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็กลงแต่คุณภาพยังเท่าเดิม ผ่านเว็บไซต์นะครับ เว็บแรกคือ I love พี ดี เอฟ ให้กดที่เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเลือกไฟล์ที่เราต้องการ จากนั้นให้กดเปิด และให้กดบีบอัดไฟล์ พี ดี เอฟ หลังจากนั้นก็รอ เห็นได้เลยนะครับว่าไฟล์เรามีขนาดเล็กลง แล้วก็ให้เรากดที่ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้เลยครับ เว็บไซต์ที่ สอง จะเป็นเว็บ TinyPNG นะครับ ไว้สำหรับบีบอัดไฟล์รูปภาพนะครับ อย่างแรกก็ให้เรากดไปที่ Drop Your Image Here และเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะบีบอัดไฟล์ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้กดดาวน์โหลด ก็จะได้ไฟล์ที่เล็กลง แต่มีคุณภาพเท่าเดิม เว็บที่ สาม นะครับ จะเป็นเว็บ Clideo จะไว้ใช้บีบอัดไฟล์วิดีโอนะครับ อย่างแรกให้เรากดที่ Compress จากนั้นกดเลือกไฟล์ และเลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นก็ให้กดที่ Compress แล้วก็รอมันดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับไฟล์เรามีขนาดเล็กลงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เว็บที่ สี่ นะครับ จะเป็นเว็บเกี่ยวกับไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ จะเป็นแค่เฉพาะไฟล์เสียง ให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีไฟล์ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ
นะคะ จะเป็นการค้นหาภาพด้วย Metadata ข้อมูล Meta จากภาพถ่ายเป็นแหล่งข้อมูลทางเทคนิคที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกล้องที่ใช้ การตั้งค่า การรับแสง และด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพ ข้อมูลนี้จำเป็นสำหรับช่างภาพ จะช่วยให้เข้าใจได้ดีขึ้นว่าภาพนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร และปรับผลลัพธ์ที่ได้รับให้เหมาะสมที่สุด จะได้เรียนรู้วิธีดูและวิเคราะห์ข้อมูล Meta ของภาพถ่าย ซึ่งจะช่วยให้มีเครื่องมือที่จำเป็นในการตีความข้อมูลทางเทคนิคอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อมูล Meta ของภาพถ่าย ข้อมูล Meta ของรูปภาพคือ ข้อมูลเพิ่มเติมที่จัดเก็บไว้พร้อมกับรูปภาพ โดยให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่มา ข้อมูล Meta นี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่ว่ามีประโยชน์อย่างมากสำหรับการจัดระเบียบและการค้นหารูปภาพค่ะ หนึ่ง การดึงข้อมูล Meta มีหลายวิธีในการดึงข้อมูล Meta จากภาพถ่าย คือการใช้ซอฟต์แวร์พิเศษ เช่น Adobe Photoshop หรือว่า Lightroom ซึ่งช่วยให้สามารถดูและแก้ไขข้อมูล Meta ของรูปภาพได้ค่ะ สอง ประเภทข้อมูล Meta ข้อมูล Meta ของภาพถ่ายแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ซึ่งรวบรวมข้อมูลทางเทคนิค เช่น ขนาดภาพ ข้อมูลกล้อง เช่น รุ่น การตั้งค่าที่ใช้ในการถ่ายภาพ ข้อมูลตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ซึ่งอาจรวมถึงพิกัดที่แน่นอนที่ถ่ายภาพ สาม ความสำคัญของ Metadata Metadata ของภาพถ่ายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความเป็นระเบียบ และการติดตามภาพในคอลเลกชันขนาดใหญ่ เช่น ห้องสมุดดิจิทัลยังมีประโยชน์มากสำหรับช่างภาพมืออาชีพ ยังช่วยปรับปรุงเทคนิคการถ่ายภาพได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการกู้คืนรูปภาพที่หายหรือว่าลบไปแล้ว สามารถกู้คืนรูปภาพที่ยังคงอยู่ในถังขยะได้ แต่จะกู้คืนรายการที่ถูกลบอย่างถาวรไม่ได้นะคะ รูปที่สำรองข้อมูลไว้เนี่ยจะอยู่ในถังขยะเป็นเวลา หกสิบ วันค่ะ ส่วนรูปที่ไม่ได้สำรองข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในถังขยะเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ ถ้ามีรูปภาพที่หายไปให้ลองตรวจสอบในถังขยะดูก่อน ขั้นตอนการกู้รูปภาพในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เปิดแอป Gallery แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ เข้าไปที่ถังขยะนะคะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเลือกรูปที่เราจะกู้คืนนะคะ ได้ที่มุมบนขวามือค่ะ และกดเลือกไปที่จุด สาม จุดด้านล่างขวานะคะ เพื่อทำการกู้รูปกลับคืนมาค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปคืนกลับมาแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการกู้รูปภาพใน Google Photo ค่ะ ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง. เปิดแอป Google Photo ในอุปกรณ์ Android สอง. แตะ Collection ถังขยะที่ด้านล่าง สาม. แตะรูปภาพหรือวิดีโอที่ต้องการกู้คืนค้างไว้ หากรูปภาพไม่ได้อยู่ในถังขยะเนี่ยแสดงว่าอาจจะถูกลบถาวรไปแล้วนะคะ สี่. แตะกู้คืนที่ด้านล่าง จากนั้นรูปภาพเนี่ยก็จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง. อัลบั้มที่เคยอยู่นะคะ สอง. คลังภาพ Google Photo สาม. แอป Gallery ของโทรศัพท์ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอการจัดการรูปภาพนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ